พักกระโดนต้นเก่า บัดว่ากินลาบก้อยยังสิได้เตาหา คนพาเห็ดพาสร้างทางให้เที่ยวไต่ สร้างสถานีสูบน้ำให้บ้านได้เห็ดนา ล้นฤทธิชัยเด้อแม่ป้าเข่าคู่หากาเอาแน่ เบอร์16เบอร์16เบอร์16นี่ครับแท้รับรองเด้ออีแม่ถ้าผ่านรอดนี้ได้เป็นรัฐมนตรีอย่างแน่นอน เมืองยโสธรสิเรื่องรุ่งสิห่วงเฮืองดอกกัวเก่าเลือกล้นฤทธิชัยคนบ้านเฮา เป็นสส6สมัยเด้อจ้าล้นฤทธิชัยทาเป็นรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับขอเสียงปรบมือสวดๆพี่น้องสิได้ฟังน้ำใสใจจริงเสียงสดๆตัวจริงเสียงจริง มาคือกับแม่ป้าสะอิงนี่แหละครับ กำลังเดินทางมาครับ นี่แหละครับคนดีเพราะต้องมาบอกมาเล่ากันย่านพี่ย่านน้องปล่อยถิ่มคนดี แม่ว่าถิ่มเจ้าดอกกันหอดมือมิดจัดมาแม่เลยครับ สวดสวดต้อนรับให้กับสส6สมัย และถ้าได้เข้าไปสมัยนี้เป็นรัฐมนตรีสมัยที่หนึ่งรณฤทธิชัยคานเกตครับ ขอบคุณพวงมาลัยทุกพวง นี่นะครับเบื้องป้ายเพิ่นก็บอกว่าอยากได้รัฐมนตรีเป็นคนยโสธร เพราะว่ายโสธรขาดรัฐมนตรีมาโดนแล้ว
ครับ พี่น้องชาว อำเภอคำเขื่อนแก้วเมื่อสุผู้สุคน บุญคุณที่พี่น้อง เลือกผมมา ตลอดระยะเวลา 16 ปี ปีนี้ผมได้เบอร์ 16 ก็เป็นเวลา 16 ปี ที่พี่น้องให้ความไว้วางใจ ให้ผมมีโอกาสได้รับใช้ มีโอกาสให้ผมได้เฮ็ดงาน กับพ่อกับแม่เฮา กับพี่กับน้องเฮา ขอบคุณป้าย ยโสธรอยากได้รัฐมนตรี ผมเชื่อว่า 16 ปีที่ผ่านมา ผมตั้งใจเฮ็ดงานเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา มีหลายคนที่เป็นพรรคพวกกัน เขาบอกว่าเป็นผู้แทนมาหาหกสมัยแล้ว เป็นอย่างมันคือบัวลำบัวรวยคือเขา ผมว่าผมเนี่ย รวยน้ำใจกับพ่อ สิ่งที่ผมเห็นให้กับพี่กับน้องเฮา นั่นคือความสุขแล้ว พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นความโชคดีของผม ที่ขบวนคาราวานคนจน ได้ผ่านมาจังหวัด ยโสธรเฮา ผมก็เลยขอ ทั้งพรรคพวกกัน คำตาแค้นบุญจันทร์ซึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อพี่น้องเกษตรกร เคยเดินขบวน เพื่อรักษาสิทธิ ของพี่น้องเกษตรกร ขอบคุณแม่ใหญ่สะอิงเฮา ซึ่งพี่น้องหลายคนอาจจะบ่รู้จัก แต่ว่าผมเองเนี่ยผมติดตามงานเพิ่นมาตลอด ภาคภูมิใจในความเป็น ลูกไม่ยิ่ง ซึ่งเป็นเกษตรกรตัวจริง บ่มีมารยาสาไถใดๆทั้งสิ้น เกษตรกรบ้านเฮาบ่ได้รับความเป็นธรรม ทั้งบุญตา ทั้งแม่ใหญ่สะอิงเฮา สู้จนกระทั่งติดคุกก็สู้มาแล้ว มันเป็น แนวทาง ที่มันตรงกันกับผม ผมบอกพี่น้องได้เลยครับว่าความทุกข์ยากลำบาก ของพี่น้องซึ่งเป็นเกษตรกร มันต้องได้ผู้แทน ที่ต้องตั้งใจต่อสู้ เพื่อพี่น้อง เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ พี่น้องครับ3 ปีที่ผ่านมา หลังจากมีการเลือกตั้งปี 2550 ผมเนี่ยตั้งใจเลย ผมบอกว่าแนวทางเดียวเท่านั้น ที่จะสามารถทำให้พี่น้องที่เป็นเกษตรกร ลืมตาอ้าปากได้ ต้องเอาน้ำเข้านา รัฐบาลต้องเห็นความสำคัญเรื่องนี้ เพราะอย่างครับ นั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดดอกครับมันเป็นเศรษฐี นั่งอยู่นี่เนี่ยเป็นหนี้ธ.ก.ส.กันหมดทุกคนแม่นบ่พี่น้องครับ แค่จังไหนหนี้ธ.ก.ส.มันสิหมด มันก็มีทางเดียวเท่านั้นอาชีพที่พี่น้องทำมันจะต้องสร้างรายได้ ให้กับพี่กับน้องเฮา พี่น้องมีอาชีพอย่างอยู่นี่ อาชีพหลักคืออาชีพทำนา เฮาเฮ็ดนามาตั้งแต่พ่อแต่แม่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย สมัยก่อนการลงทุนมันต่ำ แต่ทุกวันนี้การลงทุนมันสูง ตั้งแต่เมื่อไถล่ะครับ ไถหดแล้วมาไถหวาน ไถหดก็เหมือนไปแล้ว250 บาทต่อไร่ ไถหวานอีก250เธอสิได้หวานเหมือนไปแล้ว500ต่อไร่ หวานแล้วปุ๊บ เพราะเขามันตั้งต้นได้ เสียค่าปุ๋ยอีกแล้ว สมัยก่อนนี่ปุ๋ย กระสอบ100 กว่าบาท200 มือดีสูตร16 16 8ฟาดไป700กว่าล่ะ นี่คือการลงทุนของพี่ของน้องเฮา หว่านปุ๋ยเรียบร้อยหมด ฝนทิ้งช่วง เขาในหน้าน้ำหมด เขาตาย ลงทุนมา ทั้งหมดเนี่ยเป็นศูนย์เลยครับ ต้องมาถาฝนไหม ฝนมาแล้วก็มาไถอีกเมื่อวานอีก และใครคิดถึงความเดือดร้อน ไผมาเกิดฮอดพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นชาวไร่ชาวนาแล้วมั่ง โรงงานอุตสาหกรรมรัฐบาลส่งเสริมมีเงินกองทุน ถามว่าพี่น้องเกษตรกรมันมีตรงไหนบ้างที่มันเป็นเงินกองทุนนะ บ่มี ผมถึงบอกรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมาผมผ่านมาแต่ปี 1938 ภาคอีสานบ้านเราถูกเขาหลอกใช้มาตลอด ที่ผมบอกว่าถูกหลอกใช้เพราะหยัง เพราะพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวไร่ชาวนา สิ่งที่พี่น้องอยากได้คือสถานีสูบน้ำคลองส่งน้ำ เหตุสถานีสูบน้ำคือกันกับบัตรไสงามเนี่ย เมื่อนี้พี่น้องบัตรไสงาม ส่วนหนึ่งกลับมาอยู่บ้านแล้วเพราะมันมีงานทำมันมีสถานีสูบน้ำ บันกระโยมน้ำอย่างเสีย เห็นบ่ครับพี่น้องครับบันกุดกุงอย่างเสีย ถ้าบ้านเฮามันนี่มีสถานีสูบน้ำมีคลองส่งน้ำ เราทำนาได้ปีหนึ่ง2 ครั้ง พี่น้องก็สิมีรายได้หลายขึ้นกว่าเฮ็ดหน้าปีละเทือแม่นบ่พี่น้องครับ ใช่ไหม ผมจึงต่อสู้เรื่องนี้ให้กับพี่กับน้องเฮา พี่น้องครับ